ครับสวัสดีครับผม นายแพทย์ธวัชชัยกำลังธรรมนะครับเป็น ประธานหลักสูตรกัญชาเวชศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับ วันนี้ผมมีข่าวดีจะมาบอกก็คือว่า ของเรากำลังจะจัด อบรมหลักสูตรระยะสั้นเรื่อง ผู้บริหารระดับสูงกัญชาเวชศาสตร์รุ่นที่1นะครับโดยร่วมกับทาง คณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในการที่จะ ทำหลักสูตรเพื่อที่จะให้พวกเรามีความรู้เพิ่มเติมในเรื่องของ กัญชาทางการแพทย์นะครับรวมทั้งเรื่อง ผลิตภัณฑ์ธรรมชาตินะฮะซึ่ง ในการนำพวกกัญชาก็ดีหรือว่าสมุนไพรต่างๆเนี่ยเข้าไปตรวจหาคุณภาพนะครับ รวมทั้งการที่เราจะไปสู่เรื่องการขึ้นทะเบียน แล้วก็การจำหน่ายในตลาดได้อย่างไรนะครับ หลักสูตรนี้ก็จะเป็นหลักสูตรที่มีความ ครอบคลุมนะฮะ ทุกมิตินะฮะที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องกัญชาโดยเฉพาะยิ่ง เราจะเน้นกัญชาทางการแพทย์นะครับ ซึ่ง การ ศึกษาเนี่ยเราจะ ศึกษาใน ห้องปฏิบัติจริงนะครับเรื่องห้องปฏิบัติการ ทางวิทยาศาสตร์ซึ่ง ทาง อาจารย์ก็จะห่วงมากนะครับเพราะว่ามีมูลค่าสูง แต่ว่าถ้านักศึกษาที่มาเรียนก็จะได้มีโอกาสสัมผัสแล้วก็ได้ใช้เครื่องเหล่านี้ ในการที่จะตรวจหาสารสำคัญนะครับ แล้วก็มามีความรู้เรื่องเกี่ยวกับทางด้าน ว่ากัญชาเนี่ยเมื่อเข้าไปในร่างกายเราเนี่ยมันไปออกฤทธิ์ยังไงหรือว่ามันไปมีผลยังไงมันจะมีผลดีหรือผลเสียอย่างไรนะครับควรจะต้องใช้อย่างระมัดระวังอะไรบ้างนะครับ ก็เป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการแพทย์ทั้งหมดนะฮะเกี่ยวกับกัญชาซึ่งหาโอกาสที่จะได้ไปเรียนรู้ยากมากครับนอกจากจะ ต้องรับฟังเขามาอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือพวกเราก็จะได้มาศึกษากับของจริงนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยคือเราก็จะได้มีโอกาส เข้าห้องปฏิบัติการนะครับไปทำผลิตภัณฑ์ด้วยตัวเองนะครับโดยใช้ ตัวที่เป็นวัตถุดิบนะฮะที่เป็นกัญชากัญชงที่เราปลูกเองที่มหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับ นำไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ แล้วก็โอกาสที่ดีที่สุดในครั้งนี้คือว่า เรายังมีโอกาสได้ไปดูงานที่ต่างประเทศด้วยนะครับที่ประเทศเกาหลีนะครับ เราได้เตรียมการไว้ว่าเราจะให้ไปดูเรื่องของ natural product นะครับหรือผลิตภัณฑ์ธรรมชาตินะฮะซึ่งจะเกี่ยวข้องกับเรื่อง การนำกัญชา CBD ไปใช้ประโยชน์นะครับ ในเรื่องการ ฝังเข็มนะฮะโดยฉีดยาด้วยนะครับที่เราเรียกว่าเป็น pharmacopuncture นะครับซึ่งเป็นประเทศ เดียวในโลกนะครับที่เราใช้ การฉีดยาฝังเข็มนะครับ ซึ่งประเทศเกาหลีก็มีชื่อเสียงมากนะครับในเรื่องของการ ร้อยไหมนะฮะหรือว่าการ ใช้ฝังเข็มแบบฉีดยานะครับ ซึ่ง นักศึกษาเราจะได้ไปเรียนรู้นะครับในประเทศที่เขา ทำจริงเป็นต้นฉบับนะครับรวมทั้ง การศึกษาในครั้งนี้เนี่ยเราก็อาจจะมี การได้เครือข่ายได้รู้จักกับเพื่อนฝูงนะฮะที่มี อยู่ในวงการธุรกิจเดียวกันนะครับ แล้วก็ใน ครั้งนี้เนี่ย ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ อยากจะให้ผู้บริหารนะครับโดยเฉพาะยิ่งแพทย์นะครับแล้วก็ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับพยาบาลต่างๆเภสัช ได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้จาก ผู้ที่มีองค์ความรู้จริงๆนะครับที่มีชื่อเสียงของประเทศ นะที่จะทยอยกันเข้ามาให้ความรู้พวกเราในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับแค่ประมาณ3 เดือนนะฮะช่วงวันศุกร์ตอนบ่าย นะฮะจะทำให้พวกเราเนี่ยได้พบปะกันสังสรรค์นะครับเหมือนเราเรียนวปอนะครับ แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยได้ องค์ความรู้กลับไปประกอบอาชีพได้นะครับ แล้วได้ไปศึกษาดูงานในต่างประเทศด้วยนะครับ หลักสูตรนี้ก็เรียกว่าคุ้มมากนะครับในโอกาสนี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับได้ เข้ามาร่วม ในการ สัมมนาอบรมของเราก็ถือว่า เราจะได้มา ร่วมกัน ในการที่จะ หาความรู้อย่าง มีสาระแล้วก็เพลิดเพลินนะฮะไปกับการดูงานการท่องเที่ยวการปฏิบัติจริงในห้องแลบนะครับแล้วรวมทั้งเราจะทำเวิร์กช็อป ที่ให้นักศึกษาทำผลิตภัณฑ์ด้วยตัวเองเมื่อจบออกไปแล้วท่านจะเดินออกไปอย่างภาคภูมิว่าอย่างน้อยฉันมีหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ฉันได้ทำได้และทำจริงนะครับ หลายคนอาจจะไปทำเป็นประกอบอาชีพเลยก็ได้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ